ปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศโรซ่า บะหมี่ญี่ปุ่นฮาจิบังราเมน ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมจากโกแฮ ฟิล์มกรองแสงเซเว่นเอ็น
เย้
กลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์ค่ะกับช่วงนี้ชิงช้าสวรรค์
Contest
โอ้โหต้องบอกนะคะว่าตอนนี้ตื่นเต้นมากๆนะคะเพราะว่าบรรยากาศตอนนี้ค่ะเป็นของปีที่เจ็ดฤดูฝนนะคะรอบสี่ทีมค่ะค้นหาโรงเรียนแรกแล้วค่ะที่จะเข้ารอบนะคะชิงแชมป์ประจำฤดูฝนค่ะ
แหมและไม่ว่าโรงเรียนไหนนะคะที่ผ่านมาทั้งสี่โรงเรียนนะคะได้เป็นหนึ่งก็จะเป็นแชมป์ประจำฤดูค่ะรับถ้วยประจำฤดูนะคะและทุนการศึกษาอีก
ค่ะ
หนึ่งแสนบาทค่ะ
และเราได้แชมป์ประจำฤดูทั้งหมดแล้วแล้วก็รองแชมป์ด้วยนะครับรองแชมป์กับแชมป์นี่จะมีการมาแข่งไขว้กันนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
จากหกโรงเรียนคัดให้เหลือสามจากสามเหลือเพียงหนึ่งใครได้เป็นหนึ่งจะได้เป็น champ of the champ ครับ
ค่ะและแน่นอนค่ะว่า Champ of the Champ นะคะจะได้รับถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะพร้อมทุนการศึกษาให้อีก หนึ่งแสนบาทค่ะ
โอ้โห
เรายังมีตั๋วเครื่องบินไปกลับนะคะกรุงเทพฮ่องกงดิสนีย์แลนด์จำนวนสี่สิบที่นั่งนะคะจากยาแก้ไอน้ำดำตรางูค่ะขอบคุณ
อ่
ขอบคุณ
นะคะ
า
ครับขอบคุณยาแก้ไอน้ำดำตรางูมากๆเลยนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาทวนกันสักนิดนะคะว่าสี่โรงเรียนค่ะที่เป็นสุดยอดของฤดูนี้นะคะที่เข้ามามีโรงเรียนอะไรบ้างค่ะ
โรงเรียนที่ผ่านเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายมีดังนี้ครับ โรงเรียนบอสโกพิทักษ์จังหวัดนครปฐม โรงเรียนสีคิ้วสวัสดิ์ผดุงวิทยาจังหวัดนครราชสีมา โรงเรียนห้วยต้อนพิทยาคมจังหวัดชัยภูมิ และโรงเรียนบ้านไผ่จากจังหวัดขอนแก่นครับ และในวันนี้จะเป็นการพบกันของคู่แรกระหว่างโรงเรียนบอสโกพิทักษ์จากจังหวัดนครปฐมพบกับโรงเรียนสีคิ้วสวัสดิ์ผดุงวิทยาจังหวัดนครราชสีมาครับ
แต่วันนี้ค่ะรอบตัดเชือกนะคะจะต้องผ่านสามท่านนี้จริงๆว่าใครเนี่ยจะเข้าไปเป็นแชมป์หรือว่ารองแชมป์ของเรานะคะนั่นคือกรรมการทั้งสามท่านค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีสามท่านครับ
ครูพยงนะคะครูสลาแล้วก็ครูเทียมค่ะมา
โรงโรงเรียนแรกเลยครับ
ครับผม
นี่ส่งเข้าประกวดเลยครับโรงเรียนสีคิ้วสวัสดิ์ผดุงวิทยาจากจังหวัดนครราชสีมาด้วยบทเพลงน้ำตาลาไซ
โอ้ ถ้าพร้อมแล้วนะคะไปพบกับโรงเรียนสีคิ้วสวัสดิ์ผดุงวิทยาจากจังหวัดนครราชสีมากับบทเพลงน้ำตาลาไซค่ะ
ทุกครั้งที่พี่ได้มาพบเจ้า พี่รู้สึกมีความสุข เจ้าช่างสวย จึงทำให้พี่หลงรักเจ้า
แต่หลังจากนี้ น้องอาจจะ
เจ้าไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น พี่จะมาหาเจ้าอย่างนี้ทุกๆวัน เจ้าสัญญานะ เอ๊ะ ทำไมนางถึงพูดเหมือนว่า เราจะไม่ได้เจอกันอีก เฮ้ย หรือว่า มาแล้วแก้วตา สัญญาให้ไว้ยังจำ บุญนี้บาปนำ พี่มาไม่เจอนวลนาง ทั่วถิ่น พนาตามหาหมดทาง เจ้าทิ้งสัญญาหรือนาง พี่อ้างว้าง อารมณ์ นางไม้แม่ เอ่ยยายเฉยให้ช้ำวิญญา นวลน้องไม่มา ยิ่งพาอุรา ระบม หรือเจ้า เขาไพรบังไว้ซ่อนชม ข้าขอจอมไพรพนม ยอมสิ้นลมบวงสวงจอมไพร เทพารักษ์ร่มใส สาขา อุ้มสมพานางน้องมา ให้ข้าเถิดนา พระไส มีน้ำตา ข้า ลังรินจากใจ ขอหลังไว้ ล้างเท้า เทวดา ขอหนุนตักนางจนสางอรุโน ไทย ยอมแม้สิ้นใจ เส้นสวงแด่ปวงเทวา ขอให้เจ้า แม้เงาไม่เห็นเจ้ามาพี่นี้มีเพียงน้ำต รินหลังลารากไม้ใสงาม นางเอ๋ยเจ้ากลับไปอยู่ภพภูมิของเจ้าเถิด อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเขาเลย ขอหนุนตักนางจนสางอรุโนไทย ยอมแม้สิ้นใจ เส้นสวงแด่ปวงเทวา คอยเจ้า แม้เงาไม่เห็นเจ้ามาพี่นี้มีเพียงน้ำตาดินหลังลารากไม้ ใส งาม พี่ไม่รู้ ว่าเจ้าอยู่ที่ไหน แต่พี่ จะขอรอเจ้า อยู่ที่ต้นไทรต้นนี้ จนกว่าเจ้า จะกลับมา
โอ้ย
สุดยอดเลย
โอ้ย ร้องไห้เลย
ขนลุก
ขนลุกเลย
ขนลุกมากแบบเฮ้ยเด็กโคราชอะภูมิใจอะภูมิใจ
เจอผู้ชายรักจริงก็ไม่ได้เจอ
นาน
โอ้โห นี่น้องท็อปเองก็ปริมๆนะครับผมท็อป
ครับ
ท็อป
ผ่านเวทีนี้ไปนะเชื่อว่าแฟนๆจะต้องมีแบบเรียกอะไรแม่ยกแฟนคลับอย่างเงี้ยแล้ววันนี้ค่ะนอกจากทำเพื่อชาวโคราชแล้วยังทำเพื่ออีกหนึ่งบุคคลสำคัญด้วย
ครับผม
ใครเอ่ย
ใครอ่ะ
ก็คือท่านผู้อำนวยการโรงเรียนครับผมท่านจะเกษียณอายุแล้วครับหลังจากแมตช์เนี้ย หลังจากแมตช์นี้จบลงไปครับ
อ๋อ
ก็แข่งวันนี้อัดวันนี้ปุ๊บเนี่ยท่านจะเกษียณแล้วเหรอคะ
ครับพวกผมก็ ทำวันนี้ให้เต็มที่ครับผมก็ อยากให้ได้รางวัลครับเป็นของขวัญให้กับท่านผอครับพวกเรา รักท่านเปรียบเสมือนพ่อครับเพราะว่า ท่านดูแลพวกเรามาโดยตลอดให้การสนับสนุน ตั้งแต่รุ่นพี่ ส่งเสริมให้พวกเราไปแข่งขันในเวทีต่างๆครับ แล้วก็เวทีชิงช้าสวรรค์เป็นเวทีที่ท่านผออยากให้พวกผมมามาก ได้มายืนอยู่ณจุดนี้ผมดีใจมากครับที่ อย่างน้อยก่อนท่านเกษียณอายุ ผมก็ได้มาร้องเพลงให้ท่านดูบนเวทีนี้ครับผม
อืมอืมยอดเยี่ยม
อืม เยี่ยมลูกเยี่ยม
ฟังเด็กๆพูดไปแล้วต้องเอ่อคุยกับท่านผอสักหน่อยนะคะความรู้สึกเป็นยังไงบ้างวันนี้ลูกๆทำไปแล้วค่ะคุณ
สักนิดค่ะสักนิด
ท่านผู้อำนวยการครับ
ท่านผู้อำนวยการคะ
ครับก็ ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นตื้นตันใจที่ลูกๆพูดคำนี้ให้พ่อได้ยินนะครับก็ต้องขอบใจลูกๆทุกคน ถึงแม้จะแพ้หรือชนะ พ่อก็ดีใจกับความสามารถของลูกๆทุกคนในวันนี้ครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ครับ
อ่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณผอมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
เชื่อว่าใครๆดูโรงเรียนสีคิ้วนี่ก็เอาใจช่วยเนาะแล้วก็เป็นแฟนคลับไปแล้วแล้วกันนะคะ
โอ้
อ่ะ
ย
ผ่านไปแล้วค่ะหนึ่งโรงเรียนค่ะสำหรับโรงเรียนสีคิ้วสวัสดิ์ผดุงวิทยาค่ะจากจังหวัดนครราชสีมาเหลืออีกหนึ่งโรงเรียนค่ะนั่นคือโรงเรียนบอสโกพิทักษ์จากจังหวัดนครปฐมวันนี้เขาจะบทเพลงอะไรมาฝากพวกเรานะคะต้องติดตามชมในช่วงหน้ากับชิงช้าสวรรค์สักครู่เดียวค่ะ
จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย
น้องแคทมาเต็มเลย พลังดีออกเสียง แจ่มเลย พลังมาเต็มๆแบบลูกทุ่ง
และโรงเรียนแรกที่ผ่านเข้าชิงแชมป์ฤดูฝน ได้แก่ โรงเรียน